สวัสดีครับมาพบกันกับการทำนายในช่วงเวลา ของวันที่ 30 มีนาจนถึงประมาณ 8 เมษายนนะครับผม 30 มีนาจนถึงประมาณ 8 เมษายนนะครับตรงนี้เกิดจากการที่มีดาวอยู่หนึ่งดวงที่ย้ายนะครับนั่นก็คือ ดาวพุธครับผมดาวพุธเนี่ยเขาเป็นเรื่องของการเจรจาการค้าขายแล้วก็การสื่อสารนะครับผมดาวพุธที่ย้ายในช่วงนี้เนี่ยนะครับเขาย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีเมษนะครับผมก็ตั้งแต่วันที่ 30 มีนา นะครับจนถึงประมาณ 2 พฤษภาเลยนะครับโดยปกติแล้วดาวพุธเนี่ยเขาจะเดินทางเนี่ยก็คืออยู่ใน1ช่องราศีเนี่ย ก็ประมาณ 30 วันนะครับแต่คราวนี้เนี่ยดาวพุธเขามีความมนนะครับมีความมนนั่นก็คือเดินทางยาวนานกว่า 30 วันนะครับอาจจะ 30 มีนาจนถึง เมษาถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยล่อเข้าไปถึง 2 พฤษภา นะครับล่อไปถึง 2 พฤษภาแสดงว่าน่าจะประมาณ 2 เดือนเนาะมีนาเมษาเมษาพฤษภานะครับจริงๆเขาควรจะอยู่แค่ 30 มีนาจนถึงประมาณแค่เมษานะครับแต่การมนครั้งนี้ก็เลยยาวไปถึง 2 เดือนนะครับทีนี้ เวลาดาวพุธมนเนี่ยเขาก็บอกว่าดาวพุธมนเนี่ยพุธมันคือเรื่องของน้ำเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารถูกไหมพอมันมนเนี่ยมันแปลว่ามันอาจจะแบบเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับวนๆอยู่ตรงเนี้ย นะครับมันก็อาจจะตีความนะอาจจะตีความตามดาวเลยว่าดาวพุธมนแปลว่าขายของเก่าพูดจาแบบเรื่องเก่าๆเอาเรื่องเก่าๆเอาของเก่าๆออกมาขายอะไรประมาณนี้ได้ไหมได้นะครับผม ในเชิงของโหราศาสตร์เองเขาบอกพุธมนคือน้ำมันมนน้ำมันไม่ปกติมันอาจจะมีแบบน้ำท่วมขังอย่างเงี้ยได้ไหมได้นะครับมีน้ำท่วมขังแต่ช่วงนี้น้ำไม่น่าจะมีเนาะร้อนจริงๆร้อนมากนะครับผมก็ดูแลเรื่องฮิสโตกันนิดนึงนะครับผมแต่ส่วนเรื่องของใบทองนี้ตัวใครตัวมันนะประมาณนั้นดาวพุธเองเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการค้าขายและการสื่อสารดาวพุธย้ายมามน 30 มีนาจนถึง 2 พฤษภาในเชิงความหมายของดาวพุธเองที่บอกว่าเป็นการเจรจาการค้าขายเนี่ยถ้ามันไปตกช่องไหนล่ะสมมติไปตกช่องราศีเมษ แสดงว่าคนราศีเมษเนี่ยโอ้โหมีเวลาในการค้าขายยาวขึ้นจริงไหมมีเวลาในการค้าขายในการที่จะสื่อสารมากขึ้นนะประมาณนี้เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยพุธก็อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับพุธอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่ประมาณสัก11มีนาจนถึงประมาณ30มีนากลายเป็นดาวพุธมันเสียสำหรับคนลัคนา เมษคนลัคนาราศีเมษนะลัคนาเมษนะในเดือนที่ผ่านมาดาวพุธเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับดาวพุธอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับถ้าสมมติว่าเราดูในเรื่องของการเคลื่อนไหวของดวงดาวนี่เดือนที่แล้วนะดาวพุธยังอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วพอมาเดือนนี้ปุ๊บดาวพุธย้ายมาแล้วนะครับจากเดือนที่แล้วเนี่ยนะดาวพุธเองเป็นวินาศ วินาศก็แปลว่าการเจรจาก็ไม่มีหรือต้องไปเจรจาในแดนไกลคำพูดอะไรต้องระวังเรื่องของช่องท้องเรื่องของอาหารการกินต้องระวังท้องเสียนะครับเพราะฉะนั้นทีนี้ดาวพุธย้ายมาแล้ว พอย้ายมาแล้วเนี่ยมันจากวินาศมันอยู่ในตนุ ตัวตนของเรามันก็พูดมากขึ้นแต่ทีนี้มันเป็นพุธมนมันมีเวลาให้ผมมองอย่างนี้นะพุธมนเรามีเวลาให้คนลัคนานั้นอ่ะในการที่จะเจรจาการค้าขายการสื่อสารได้ถึง2เดือน แฮะ ถือว่าเป็นโบนัสสำหรับพวกราศีเมษราศีตุลนะที่แบบเคยไปอริเคยไปวินาศมาพอมันย้ายมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บมันก็เหมือนกับเรามีเวลาในการเจรจามากขึ้นนะผมตีความแบบนี้แต่แล้วมันจะมนมันก็อาจจะเป็นเรื่องของอะไรเก่าๆนะที่อธิบายมาจนถึงตรงเวลานี้ก็คืออยากให้เข้าใจในเรื่องของความหมายของดวงดาวแล้วก็พอมันมนมันก็เลยเหมือนก็เอาพูดเรื่องเก่าๆมีสินค้าเก่าๆใช่ไหมเราเอาออกมาขายอะไรอย่างเงี้ยหรือการเจรจาเก่าๆที่เคยพับเอาไว้เอาออกมาเจรจาใหม่คุยกันใหม่แบบเนี้ยส่วนไอ้ที่เป็นพุทธที่แบบว่า โปรเจกต์ใหม่ๆอะไรเงี้ยบางทียังสู้พวกโปรเจกต์เก่าๆไม่ได้ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นพุธมนเนาะอยู่2เดือนเลยคนราศีเมษเองก็เลยแบบว่าโอเคไหม ก็น่าจะโอเคนะในเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารมีเวลาให้คนราศีเมษถึง2เดือนด้วยกันนะครับในการที่จะไปติดต่อนู่นติดต่อนี่แล้วมาเป็น48ก็ต้องระวังในเรื่องของปากจัด ปากจัดถึงไหนถึงกัน46เดี๋ยว46เดี๋ยว6ก็ย้ายก็ไม่นานเท่าไหร่เนาะเดี๋ยว6ก็ย้ายน่าจะย้ายวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่8นี่แหละเนาะเพราะนั้น46อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของการเจรจาการหว่านล้อมไปด้วยการใจเย็นๆแต่มี48ก็คือเป็นเรื่องของปากจัด เป็นเรื่องของถึงไหนถึงกันเพราะนั้นมันจะมีรวมกันเป็น4 6 8แล้วก็6 8 7นะโยกเข้าหากัน7 6 8 3คืออะไรเอ่ยจำได้ไหม3 6 7 8ถ้าท้องแบบนี้3 6 7 8คืออะไรมันโยกเข้าหากันหมดเลยมันคือดาวก๊กโจรดาวก๊กโจรมาเจอพุธที่อยู่ตรงนี้มนมันก็อาจจะทำให้พุธเนี่ยไม่มนมากเท่าไหร่ ใช่ไหมพุธมนเจรจาเรื่องเก่าๆไม่ค่อยอยากจะพูดคิดแล้วก็ไม่อยากพูดแต่เจอ3 6 7 8เข้าไปมันเป็นก๊กโจรมันก็เลยอาจจะไปคลายมนของพวกดาวพุธออกมาได้ประมาณนี้นะครับไปทำอะไรแบบรวดเร็วรวดเร็วบางทีข้อเสียมันก็อาจจะกลายเป็นพูดเร็วจนเกินไปจน ไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจว่าจะพูดคำนี้ เนาะก็เป็นแบบนี้ได้เหมือนกันวันนี้เราจะลองใช้ ฟาโบบาบิเลียนะครับผมเป็นเรื่องของไพ่ Oracle Unicorn นะ Unicorn Oracle นะครับเขาก็เลยบอกว่าคนลัคนาเมษ ได้ไพ่ใบนี้ออกมาเขาบอกว่ามันไม่ใช่ street lamp แต่มันเป็น clarity คือแบบว่าเป็น clarity เนาะก็คือเหมือนกับมันไม่ใช่แค่ไฟบนถนนนะแต่มันคือการเคลียร์ให้สว่างไสวเนาะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตรงกับดาวพุธเนาะที่ดาวพุธมันก็คือกลับมาให้เกิดการที่แบบว่าได้พูดได้เจรจากันประมาณนี้นะครับคนลัคนาเมษนะครับอ่ะไปดูต่อเลยลัคนาราศีพฤษภนะครับพฤษภดาวพุธมาตกอยู่ในเรือนของอริอุปสรรคศัตรูไม่ใช่อริวินาศ เนาะเพราะนั้นต้องระวังในเรื่องของคำพูดอาจจะได้ไปเจรจาค้าขายในที่ไกลได้ไหมได้เพราะ8คือการเดินทางเนาะ6คือการเงินไปเจรจาค้าขายในแดนไกลแต่6ยังเป็นประอยู่เพราะนั้นอาจจะเจรจาได้แต่ได้ไม่ได้มากมายอะไรประมาณนี้นะครับ4 6 8 ตกก๊กเสียวิตกเรือนเสียวินาศทั้งหมดนะเพราะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของช่องท้องระวังเรื่องของช่องท้องด้านบนแล้วก็เป็นพวกเนี่ยลงลากไปถึงไส้ลากไปถึงมดลูกรังไข่เลยเนาะช่องท้องตั้งแต่บนลงล่างเลยนะครับประมาณนี้เนาะก็ต้องไปทำบุญแก้เกี่ยวกับดาวศุกร์นะพระไตรเนาะพระไตรจีวรพุทธก็น้ำดื่มน้ำปานะแปะก็ออกแรงเพื่อสังคมนะครับประมาณนี้เนาะถือว่าช่วงนี้ดาวเสียนะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะครับผมดาวพุธคุณไม่ดีต้องระวังในเรื่องของการเจรจาหรืออาจจะเป็นเจรจาในแดนไกลเราก็เลยให้ไพ่ใบนี้ออกมาก็คือมันไม่ใช่ snail นะครับผมไม่ใช่หอยทากแต่มันเป็น calm นะครับคือในเรื่องของความเงียบ เนาะ หอยทากมันอาจจะเดินช้าๆแต่ยูนิคอร์นตัวนี้บอกว่ามันเป็น calm ก็คือเรื่องของเงียบ ความแบบว่านิ่งสงบ เนาะ ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอ่ะประมาณนี้นะเพราะว่าดาวพุธเสียเนาะค่อนข้างออกมาตรงนะไพ่เมื่อกี้เพิ่งจับมาราศีเมถุนราศีเมถุนเองบอกว่าดาวพุธไปตกอยู่ในเรือนของลาภะลาภผล ลาภผลคุณได้ลาภผลจากการเจรจาไปเรื่อยๆเหอะเนาะเพราะพุธมันอยู่ตั้ง2 เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ส่งที่ได้มาเจรจาเรื่องเก่าๆคุณก็จะได้ในเรื่องของสินค้าได้ในเรื่องของ งานต่างๆอะไรประมาณนี้ที่ได้มาจากการค้าขายเนาะพุธเป็นการเจรจาเรื่องเก่าๆเจรจาได้ลาภเข้ามาได้อาหารการกินไหมอาจจะมีส่วนก็ได้ได้เงินไหมก็เป็น6ปะอยู่ตรงนี้นะครับเพราะนั้นพุธก็คือทำหน้าที่เกี่ยวกับการเจรจาค้าขายเนาะคุณก็จะได้เป็นฉันไม่ใช่ not mermaid เนาะฉันไม่ใช่ mermaid แต่ฉันเป็น darling ฉันก็คือโอ้อาจจะได้พ่อค้ามาเป็นแฟน ประมาณนี้เนาะ darling ก็คือที่รักฉันไม่ใช่ mermaid แต่ฉันคือที่รัก นะประมาณนี้นะครับเพราะนั้นรักที่จะค้าขายก็รักดาวพุธนะเหมือนป่ารักน้ำแล้วโลกจะสวยน้ำจะสะอาดคนละเรื่องกันละนะ คนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกรกฎกรกฎดาวพุธมาเป็นกัมมะละคุยเรื่องเดิมๆคุยเรื่องเดิมๆเจรจาค้าขายเรื่องเดิมปิดดีลอะไรที่เคยแบบว่านำเสนอไปแล้วก็กลับมาปิดดีลประมาณนี้48ก็ถึงไหนถึงกัน46ก็เรื่องเงินช่างมัน แต่ไม่มีเงินก็อยู่ไม่ได้เนาะเพราะนั้นก็ต้องเจรจาค้าขายเพื่อให้ได้เงินออกมานะถือว่าพุธไปอยู่ในเรือนกัมมะก็ทำงานด้วยคำพูดการเจรจาการสื่อสารนะครับ เขาบอกว่า not the tiger and เป็น majesty นะครับผมเขาบอกว่ามันไม่ใช่เสือนะ แต่มันคือความสง่างามเพราะฉะนั้นการเจรจาค้าขายของคุณทำขึ้นมาด้วยความสง่างามหรือใช้วิชาชีพในเรื่องของการค้าขายของคุณตรงไปตรงมาซื่อตรงอะไรประมาณนี้นะครับไม่ต้องไปปิดบัง ใครแต่ถ้าเป็นมิจฉาชีพเนี่ยก็อีกเรื่องนะเมื่อวานเล่าให้ฟังนี่ดูดวงหรือว่า รายการสนทนาปัญหาชีวิตวะ เมื่อวานมีคนโทรเข้ามา083นู่นนู่นนู่นอะไรไม่รู้ก็อยู่ดีๆก็โทรเข้ามาหานะ แล้วก็ ทำอะไรอยู่ผู้หญิงทำอะไรอยู่คือ เบอร์นี้ไม่คุ้นละไม่ได้ save เอาไว้ถ้าเป็นเพื่อนเพื่อนก็จะไม่เรียกแบบนี้เพื่อนก็เรียกหมอเรียกอย่างงู้นเรียกอย่างนี้ใช่ป่ะเรียกชื่อ เนาะแต่นี้ไม่ขึ้นชื่อมานะจำได้ว่าไม่ขึ้นชื่อมาแล้วก็เรียก ทำอะไรอยู่ น่าจะบอกว่ากินข้าวอยู่เนาะคือ เท่าที่อยู่มาเนี่ยนะ ไม่มีเพื่อนคนไหนหรือลูกค้าคนไหนพอดีทำงานเกี่ยวค้าขาย จะต้องโทรเข้ามาแล้วบอกว่าทำอะไรอยู่คือก็ต้องเขาก็ต้องพูดเลยใช่ป่ะ ชื่อเราจุดๆเฮียตู่ทำอะไรอยู่ หมอทำอะไรอยู่เขาเรียกชื่อเล่นหมอทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่นี่ขึ้นมาถึงเสียงก็ขาดขาด083ไม่ได้เซฟเอาไว้ทำอะไรอยู่ แล้วก็อะไรครับเราก็พยายามที่จะแบบ ฟังเสียงให้ได้ว่าเป็นใครเราจะได้แบบว่าไม่น่าแตกใช่ไหมเวลาบางทีลูกค้าโทรมาเราจำเสียงได้อ๋อคุณคนนู้นคุณคนนี้ แล้วทีนี้เสียงมันก็แบบหัดขาดหายหายแบบว่ามีคลื่นมีอะไรเงี้ยเราบอกไม่ชัดเลยครับยังไงนะครับ แล้วก็เขาก็จะ อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ เราก็บอกไม่ค่อยได้ยินวางเลย พอวางไปปุ๊บเราโทรกลับไปนะด้วยมารยาทเราก็กลัวเป็นลูกค้าเราโทรกลับไป3 ครั้งไม่ติดเลย สัญญาณของ เบอร์นี้ยังไม่เปิดสัญญาณ เบอร์นี้ยังไม่เปิดสัญญาณมันพูดอย่างเงี้ยนะก็โทรไปอีกทีนึงเบอร์นี้ยังไม่เปิดสัญญาณ ก็ไม่รู้ว่าใครโทรมานะครับถ้าใครฟังคลิปนี้อยู่แล้วโทรมายกมือด้วยนะแต่ถ้าเป็นมิจฉาชีพก็ไปที่อื่นนะ ก็น่าจะนะเพราะว่าช่วงนี้มันมีมุกใหม่ที่แบบว่าปลอมเข้ามาเป็นคนรู้จักแล้วบอกเนี่ยเอนะคะ เอจำไม่ได้เหรอแล้วก็แบบนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเอก็จะยืมเงิน ประมาณนี้ใช่ไหมใช่เจเอที่ใส่แว่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะประมาณนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นราศีกรกฎเนาะพุธก็คือเรื่องของกัมมะ ไปถึงนั่นแหละ เล่าทำไมอ่ะเล่าให้ฟังไงครับว่าก็เจอนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเองเราต้องรับสายใช่ป่ะรับสายทุกสายที่โทรเข้ามาเป็นลูกค้าเราแต่เราไม่เคยมีเพื่อนที่แบบว่าทำอะไรอยู่ ถ้าเพื่อนจะบอกว่าทำอะไรอยู่เพื่อนก็บอกว่าหมอทำอะไรอยู่อันนี้เดี๋ยวพอเนี่ยคุยได้ไหมอันนี้ทำอะไรอยู่อ่ะคือเสียงแบบ เพื่อนกูหรือเปล่าไม่มีนะ ประมาณนี้ไม่มีนะไม่มีเพื่อนแบบเนี้ยไม่มีเพื่อนแบบทำอะไรอยู่ดูสวยๆอ่ะเนาะเพื่อนมาก็จะแบบว่าหมอ <laughs> อะไรประมาณนี้นะ อ่ะราศีสิงห์ ก็เล่าไว้นะครับเผื่อใครเจอเนาะก็ลองระวังไว้ราศีสิงห์นะครับดาวพุธเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภาพความสุขความเจริญความคิดเป็นพินทุบาทเพราะนั้นคนราศีสิงห์เองลัคนาสิงห์เองก็มีความคิดเยอะมีความคิดแบบว่าแปลกต่างมีความคิดเรื่องเงินการวางแผนแต่คิดเยอะแล้วไม่ลงมือทำอันนี้ก็เป็นพินทุบาทเพราะนั้นคิดแล้วต้องลงมือทำนะครับประมาณนี้นะก็มีเรื่องให้คิดเยอะแหละคนลัคนาสิงห์ไพ่ที่ได้ออกมาของเขาก็เลยบอกว่ามัน not a snowman นะแต่ตัวเนี้ยมันคือ the mystery มันคือความลึกลับมันก็ตรงกับที่มันอยู่ในหัวสมองเราใช่ป่ะมันเป็นสุภะนั่นเองนะครับเพราะนั้นมันก็คือสุภะ คิดมากคิดเยอะแล้วไม่ลงมือทำคนลัคนาสิงห์ช่วงนี้ก็เลยแบบคิดเยอะไปนิดนึงราศีกันล่ะราศีกันเองบอกว่าดาวพุธไปตกอยู่ในเรือนมรณะโอ้ก็ต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของ นี่แหละเนาะช่องท้องอาหารการกินเนาะมีทั้ง8มีทั้ง6มีทั้ง4อยู่ตรงนี้หมดเนาะก็ทำบุญแบบเดียวกับคนลัคนา อะไรเอ่ยลัคนาพฤษภนั่นเองนะครับคนลัคนากันนะดาวพุธเองไปตกมรณะต้องระวังในเรื่องของการเจรจาค้าขายเนาะอาจจะลดน้อยถอยลงไปโอ้โห2 เดือนเนี่ยพอมันไปอยู่ตรงนี้2 เดือนเนี่ยผลเสียละมันเกิดขึ้นละใช่ป่ะเรื่องเครื่องมือสื่อสารบางคนบอกอยากจะเปลี่ยนเครื่องมือสื่อสารอยากจะซื้อ iPhone 14 เนาะ มันตกมรณะอย่าเพิ่งไปซื้อนะครับหรืออาจจะแปลความว่ามันมีเกณฑ์ต้องซื้อก็ได้นะประมาณนั้นนะครับเขาบอกว่า not a peacock but it's a beauty นะครับเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เขาบอกว่าเมื่อดาวพุธมันตกอยู่ในเรือนของ มรณะละบางทีเราก็ต้องยอมรับมันก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นความสวยงามของชีวิตอะไรเป็นสีสันของชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นคือดาวมันตกเสียไปเราก็อ่ะในเมื่อตกเสียไปก็ไม่เป็นไรก็ยอมรับแล้วก็หาทางแก้มันนะลัคนาตุลเองดาวพุธตกอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนเพราะฉะนั้นมีเรื่องของการเจรจาการค้าขายเพื่อให้ได้เงินมาเพื่อที่จะคุยอาจจะมีการทะเลาะกับ เนี่ยสามีภรรยาบ้างเพราะ48คือปากจัดแล้ว15ยังไปตกอยู่ในเรือนอริอยู่0ไปตกมามรนะก็มีเกณฑ์ที่คนลัคนาตุลเองอาจจะไปทะเลาะกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมทะเลาะกับคู่ครองของตัวเองได้ไหมได้นะครับผมก็เลยบอกว่า not a mountain เนาะไอ้ที่เห็นข้างหน้าเนี่ยมันไม่ใช่ mountain แต่มันเป็นคือ stability นะครับผม stability ก็คือความมั่นคงนะเพราะฉะนั้นดาวพุธย้ายเข้ามาแล้วมันไม่ใช่หมอกไม่ใช่ภูเขามันไม่ใช่ภูเขาที่ขวางกั้นเราแต่มันคืออะไรที่เราจะต้องไปถึงเพื่อความมั่นคงของชีวิตเพราะนั้นขายเยอะๆพูดเยอะแยะประมาณนี้ลัคนาพิจิกนะครับผมลัคนาพิจิกเองตกไปอยู่ในเรือนของอริอุปสรรคศัตรูเนาะเพราะนั้นโอ้ ต้องระวังในเรื่องของคำพูด ต้องระวังในเรื่องของคำพูดระวังในเรื่องของความวุ่นวายเกี่ยวกับคนอื่นแล้วก็ระวังเรื่องปัญหาการเงิน ความรักด้วยนะครับพิจิกตัวช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะดาวพุธย้าย2เดือนเลยต้องระวังคำพูดของตัวเองเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า not a tree hot นะครับแต่มันเป็น perspective นะเพราะฉะนั้นบางทีสิ่งที่เรามองเห็นข้างหน้าเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่แบบว่าดูเล็กๆนะแต่มันคืออนาคตนะ perspective ก็คือเหมือนกับมุมมองที่ยาวไกลไปนะครับเรามองเห็นแค่เป็นแม่น้ำตัวเล็กแต่ไม่ใช่นะในท้องแม่น้ำตัวเล็กอาจมีแม่น้ำอีกเป็นล้านๆเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่เรามองว่ามันเป็นอริ มองว่ามันเป็นแบบว่าโอ้ยอุปสรรคนิดๆหน่อยๆบางทีมันไม่ใช่นะ เราจะต้องแบบว่ามองกันยาวๆนะไพ่เขาจะตอบแบบนี้วันนี้ไพ่ Oracle โอเคนะ มันได้มันเหมือนกับเหมือนมาเสริมว่าเราควรจะบอกอะไรกับผู้คุณประมาณนี้ลัคนาธนูนะครับลัคนาธนูเองเนี่ยดาวพุธไปตกอยู่ในเรื่องของปุตตะบริวารคุยกับบริวารหรือไม่ค่อยพูด2เดือนอาจจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรหรือมีเรื่องต้องพูดต้องคุยกับบริวารหรืออยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็เริ่มค้าขายได้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ที่ได้ออกมานั้นคือ not a tree is the root นะมันไม่ใช่แค่ต้นไม้แต่มันคือรากเหง้ามันคือรากลึกลงไปเพราะฉะนั้นมันไปอยู่ในปุตตะมันไม่ใช่บริวาร มันไม่ใช่บริวารแต่มันคือสิ่งที่เราต้องมีคือความมั่นคง แม่คุณแปลไพ่ได้ดีมากเนาะมันอยู่ในสมองเลย ไม่รู้ใครเขาจะชมตัวเองบ้างวะ <laughs> เนาะเพราะว่ามันคือปุตตะเนาะ มันคือบริวารการพูดกันเจรจากับบริวารช่วยเหลือบริวารให้คำปรึกษากับบริวารแล้วสิ่งนั้นมันก็จะเป็นรากฐานที่ดีให้บริวารเราเติบโตได้นะครับประมาณนี้นะลัคนามังกรลัคนามังกรเองดาวพุธไปอยู่ในเรื่องของพันธุนะเรื่องของบ้านการขายที่การขายที่เรื่องของบ้าน2เดือนมีเวลาขายของเก่าเนาะแต่ที่นาผืนน้อยไม่ต้องไปขายนะ กลัวตะไคร่มันจะขึ้น นะโอ้อาจารย์ปากจัดเปล่าเขาพูดถึงที่นา นะ not a constellation นะครับผมมันก็คือ hope นะมันไม่ใช่กลุ่มดาว constellation นะครับมันจะมีกลุ่มดาวอยู่กลุ่มหนึ่งเรียกว่ากลุ่มดาว constellation นะครับผม เนาะแต่มันคือ hope มันไม่ใช่กลุ่มดาวเพราะเราบอกว่าเราเมื่อเรามองบนท้องฟ้าเราอยากอธิษฐานถึงดวงดาวเนาะอันนี้บอกว่ามันก็คือความหวังนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นก็มีความหวังมีดาวพุธที่เป็นพันธุอยากจะขายบ้านได้ก็ขอให้ขายให้ได้ให้จริงจังกับมันประมาณนั้นนะลัคนากุมเองตกอยู่ในเรือนของ สหัชชะคนรอบข้างการพูดคุยกับคนรอบข้างการเจรจาการไปกินข้าวการไปเข้าสังคมเนาะมี8มี4มี6นะเพราะฉะนั้นก็ถือว่า2เดือนนี้ก็อาจจะทำหน้าที่เป็น อาจจะเป็นสส คนลัคนาราศีกุมวันนั้นเขาไปสมัครอบตนี่ ใช่ไหมองอาจ <laughs> นี่มันรายการแฉแต่เช้าบอกว่า สมัครได้ป่ะตอนนั้นไปสมัครอบตอ่ะตอนนี้เขาเปิดใหม่แล้วเนาะไปสมัครสสนะองอาจ นะ not a race นะครับไม่ใช่การวิ่งแข่งนะแต่มันเป็นนะครับผมมันคือการ ด่วนรีบเร็วอะไรเงี้ยเพราะนั้นมันบอกว่าไอ้ที่แบบว่าฝูงหมาป่าวัวควายฝูงสสสว รวมด้วยหรือเปล่าเนาะที่ออกมาแบบว่ามาหาเสียงอะไรเงี้ยเนาะคือมันไม่ใช่การแข่งขันแต่มันคือการพุ่งชนมันคือแบบว่าแต่ละคนก็มีความเร่งรีบประมาณนี้เนาะเพราะนั้น นั่นแหละ องอาจ นะอย่าลืมนะ เลือกอะไรไม่รู้สงสัยจะเลือกอบตอ่ะลัคนาราศีสุดท้ายคือลัคนาราศีมีนครับผมลัคนาราศีมีนเองเราบอกว่าดาวพุธไปตกอยู่ในเรือนของกดุมภะการเจรจาในเรื่องของการค้าขายการวางแผนสิ่งต่างๆนะเพราะพุธอยู่นี้พุธมนก็อาจจะวางแผนเรื่องเดิมๆเจรจาค้าขายเรื่องเดิมๆประมาณนี้มีของเก่าๆมาให้คุณจัดการเนาะเขาบอกว่ามันคือ not a deer เนาะแต่มันเป็น harmony นะครับมันไม่ใช่กวางแต่มันคือจังหวะเวลา มันคือช่วงจังหวะเวลาคือ rhythm คือ harmony นั่นเองนะครับความกลมกลืนจังหวะเวลาความกลมกลืนกันเนาะเพราะนั้นมันก็คือความกลมกลืนในการที่จะใช้คำพูดในการเจรจาในการวางตัวอยู่กดุมภะนั่นเองนี่คือการย้ายของดาวพุธนะในช่วงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันกับการย้ายของดาวศุกร์ในวันที่8ครับผมสวัสดีครับ